สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันไปลอยกระทงผิดวัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ วันเพ็ญเดือน 12น้ำตะนองเต็มตลิ่งเราทั้งร้อยชายหญิง สนุกกันจริงกับลอยกระทง เฮ้ย วันนี้วันลอยกระทง บอกพ่อกับแม่พาไปลอยกระทงดีกว่า2 ทุ่มแล้วไปหาของกินด้วย แม่จ้าไปลอยกระทงกันค่ะ วันนี้วันที่27ไปลอยกระทงกัน แม่กับแม่ว่าจะไปกันสองคนน่ะลูก ว่าจะแอบหนูไปลอยกันสองคนอยู่เนี่ยโอ้ยต้องพาลูกแบกลูกไปเป็นภาระอีก โหแม่ ก็หนูอยากไปลอยด้วยอ่ะทำไมไม่หาคู่ไปอะจ๊ะ โหแม่คิดว่าหนูจะตอนนี้ขนาดนั้นเลยนะ วันนี้ไปหมดแล้วอ่ะชอบ อย่าพูดถึงได้ไหม ปาไปลอยกระทงกัน วันนี้แน่ลูก ใช่ค่ะแม่ วันนี้วันที่27ไม่ใช่หรอ 27เดือน11 266 2566พ่อจ๋าไปลอยกระทงกันจ้า ยี่หนูจะขอกับเจ้าแม่กับพระแม่คงคาว่าขอให้ได้ผัวฝรั่ง หยอกเล่น ขอให้ได้ผัวหน้าตาดีๆดีๆนะจ๊ะรวยๆมาเลี้ยงพ่อกับแม่ด้วย Let's go ไปลอยกระทงกันจ้า ออกเดินทางได้ โอ๊ยแม่ทำไมวันนี้มันเงียบๆขนาดนี้เนี่ยเนาะใช่ไหมใช่ไหมแม่ว่าก็ว่าอยู่มันดูเงียบๆเหงาๆยังไงไม่รู้อะรถไม่ค่อยตรงไม่ค่อยติดเลย หรือว่าเขาเลื่อนเปลี่ยนวันวันลอยกระทงนะลูกนะ หนูจะไปลูกกับแม่ปะล่ะห่วย นั่นเด มันเงียบแปลกๆไหมคนปกติ งานมันก็ต้องมีไฟสิ ใช่ไหมแล้วก็เสียงเพลง นั่นเดี๋ยวคุณฉันก็ซื้อกระทงมาแล้วด้วยอะ เอา น่าเออว่ะคุณ น่าคุณ วันนี้วันที่เท่าไหร่ดูโทรศัพท์สิ ดูโทรศัพท์ดิไม่มีใครดูปฏิทินเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยแม่ sorry หนูอ่านผิดอะวันนี้วันที่23อยู่เลยอะเอา เฮ้ แม่ว่าสาซื้อกระทงมาไว้แล้วว่า มันก็เน่าพอดีสิ หรือว่าเขาจะไม่จัดนะ เพราะว่า ขยะมันจะเกินการนะคุณ เอาฉันว่าสัตว์ซื้อมาแล้วนะ เสียตังค์ไปตั้ง1,200กระทงฉันตั้งใหญ่สวยด้วย บอกให้ซื้อกระทงเล็กๆไม่ใช่เหรอ แล้วคือลูกไม่ดูวันที่ดีๆเลยอะก็หนูคิดว่าวันนี้วันที่27 ก็ใครจะไปรู้22เลข2กับเลข7มันก็เหมือนกันไหม โอ้ผิดหนูตลอดแหละแม่ก็ไม่ยอมดูเองอ่ะ เดี๋ยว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  เอ้า โอ้มาลอยผิดวันจนได้เห็นไหมเนี่ยไม่เคย แม่ค่อยมาใหม่วันที่27กระทงก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนบ้าสิมาแล้วก็ต้องไปลอยเลย อุ้ยเสียเฟลหมดว่าจะเดินมาสวีทกันสองคนดูของ เฮ้ยสุดท้ายมาผิดวันพอลูกเลยอ้าว คือ ฉันผิดเหรอ ฉันผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ ใช่ผิดเพราะดูเวลาผิดไง โอ้แม่ก็ไม่ดูเหมือนกันแหละเชอะงอนละไม่ต้องมาพูดกับแม่เลยขอให้ พระแม่ งาเงือก ขอให้ลูกประสบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุ ฮะพระแม่งาเงือกไปด้วยเหรอคะแม่ เชอะนี่มาลอยตรงทะเลนะยะจะมาขอพระแม่คงคาได้ไงล่ะเออต้องขอ พระแม่งาเงือกสิ อ่ะแม่ฉันไปใหญ่แล้วแม่ฉันไปใหญ่แล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย